ฟอ อา ฟะ
เฟ ฟะ
เฟ ฟะ จอ เอ เจ
ดอ เอ เด
บอ เอ เบ บอ เอ เบ ปอ เอ เป หอ เอ เห กอ เอ เก กอ อา กะ เก กะ ลอ เอ เฮ ลอ เอ เล
ลอ เอ เล
ลอ เอ เล ทอ เอ เท
เท
เล เท
เท
ออ เอ เอ ออ เอ เอ
ออ เอ เอ
ออ เอ เอ ออ อา อา
อ อา อา
อ อา อา
เอ อา
นี่อะไรเปะ
ฟอ เอ เฟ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  ฟอ ฟอ อา ฟา
ฟอ อา ฟะ
ฟอ อา ฟะ เฟ ฟะ
เฟ ฟะ
มียันเลยนะ
เจ
เจ เบ
เบ
เป
เป
ซอ อุ อู
เฮ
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 ฮะ
เกกะ
เกกะ
ชอ อู
เลเท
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 ซอ อุ อู ซอ อุ อู
เอ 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 เอ
เอ อา
เอ อา เฟ ฟะ
เฟ ฟะ